หนูมาจับอ่า Ichiban Kuji ค่ะที่ยูเมยะ
ไม่ได้มานานนะคะ แฟนคลับก็รอดูอยู่นะคะ
มาจับจับ จับจับแค่กระสุน
ดาบพิฆาตอสูรแต่แฟนคลับอยากเห็นรู้จักไรเดอร์
แต่ว่าตอนนี้ติดดับ
นี่ ไรเดอร์ชุดใหม่นะคะ ฉลองสิบปีไรเดอร์โอนแล้วก็ดับเบิลนะคะ
แต่หนูอยากใจหนูติดดาบพิฆาตอสูร
แต่ป้าติดไรเดอร์
แต่หนูอยากได้ดาบพิฆาตอสูร
เมื่อกี้หนูเช็ครางวัลยัง
เช็คแล้ว
เป็นไงมั่ง
ก็มีแค่รางวัลเนี่ยเฉยๆตัวเดียว
รางวัลใหญ่เหลือแค่เซนอิทซึ ราคาเท่าไหร่คะ
สามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบนะคะ
พอนะ แม่
อันนี้ถืออยู่ในทุนการศึกษาเด็กหรือเปล่าคะ
ทุนการศึกษานะคะ
อยู่ในหมวด
เรียนรู้เรื่องอะไรคะ โอกาสและความน่าจะเป็น
เรื่องอะไร อะฮะ
เรียนรู้เรื่องโอกาสและความน่าจะเป็น
วิชาอะไรคะ
อ้าว วิชาคำนวณไงคะ
คำนวณคณิตศาสตร์เหรอคะ
ใช่ค่ะ โอกาสและความน่าจะเป็น
จริงๆเราต้องเพิ่มทุนการศึกษาให้ด้วยนะคะ
เราต้องเขา เขาต้องคำนวณเรื่องเปอร์เซ็นต์ค่ะ
มันไม่มีเศษส่วน
โอกาสเกิดขึ้นน่ะคือหนึ่งในเท่าไหร่
อ๋อ
ร้อยละเท่าไหร่
คิดว่าให้ดีไหมคะ ให้จับดีไหมคะ
แล้วแต่ค่ะ
น้าไม่
เอาไงดี คิดว่าเป็นทุนการศึกษาภาคเรียนไหนคะ
ค่ะ อันนั้นหนูขอร้อง
เอางี้เอางี้
อ่า
ถ้าเมื่อกี้จากที่เราดูของรางวัลใช่ไหมคะ
อืม
ดีสุดอะก็คือเซนอิทซึ
อืม
แล้วดีรองลงมาก็คือของที่แย่ที่สุด
นะคะ
อ๋อ
คือระดับ G คุณอาคิดว่ายังไงคะ
เออเออขอเงิบทีหนึ่งก่อนนะคะ
เดี๋ยวให้รางวัลเดียวใช่ไหมคะ
รางวัลเดียวค่ะแจ็คแจ็คพอตแตกทีเดียวค่ะคุณ
ทีเดียวนะคะ ทีเดียวนะคะ
ทีเดียวค่ะ
โอเคไหมคะ
เอา
เอาไหม
ทีเดียวนะคะ
เอา
ครั้งเดียวพอค่ะ
เอา
อันนี้ไม่ได้เจิมนะคะ พวงกุญแจแน่นอน
ไม่เป็นไรอย่างน้อยไม่
เหลือเหลือเยอะสุดค่ะ
ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้พวงกุญแจ
เดี๋ยวแม่เปิดกูก่อนค่ะกู
ค่ะ
ฝังเอาไว้ตั้งนานละ มอดขึ้นแล้ว
อ่า บอกพี่เขาเอาชุดไหนคะ
ไม่ใช่อะไร
ดาบพิฆาตอสูร
ใบเดียว
นี่นะคะ เอ่อ อันนั้น อันนั้นเอาไปไหนละ
หนูจะ
นี่ นี่ของรางวัลนี่
น้อยหนูจะจับแล้วอ่ะ
ดูแล้ว <laughs> ดูจากของที่เหลือนะคะ โอกาสไม่ F ก็ E สูงมากเลยค่ะ
อ๋ออย่าประมาทหนู
F กับ E สูงมากเลยค่ะ
อย่าประมาท
โอกาสสูงเด่เลยนะคะ
อย่าประมาทหนู
เออ เราไปดูโซนของขายยังคะ เผื่อแบบว่ามีคิวพอตเก็ตอะไรเงี้ยเอาไหมคะ
อ่าแม่
เท่าไหร่ลูก
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจิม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  อื้อหือ
เอาเลยนะ
เอามังๆนะคะ เอามังๆมาเลยค่ะ เอา B มาเลยค่ะ B รางวัลสุดท้ายนะคะ อ่า เดี๋ยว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 มาลุ้นตรงนี้มากว้างๆกว้างๆมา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 ใจเย็นใจเย็นลุ้นกว้างๆลุ้นกว้างๆแล้วแต่มาจะมาจะมาจะมาไม่
เอาเลยนะคะ
E ก็ F แหละปาว่ากระชากมาเลยไม่ต้อง ชึบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอะ
จี
G
ฮะได้ของไง
มา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรางวัลเล็กสุดแต่สวย
พวงพวงกุญแจเหรอ
อันเล็กสุด อันนี้เขาอยากได้นั่นแหละ
อ๋อ
อืมเขาบอกแล้วไงไม่ได้ไม่ได้ B ก็ขอ G มันเป็น figure ตัวเล็ก
มี ไอ้ยา ใช่ไหมที่อยากได้หรือเปล่าลูก
ใช่
เดี๋ยวแม่ดูสิ
แต่มันต้องสุ่มอีกไม่ใช่เหรอ
ใช่
มันเลือกแบบไม่ได้นะ
ฮัลโหล
เออ เราไม่รู้ว่ามันเปิดมาจะได้อะไรข้างใน เอา เอา เดี๋ยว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 อันนี้ขอข้างในเป็นกียูใช่ไหมคะ ถามพี่เขายังว่ากียูไปยัง
ว่าไหน อ๋อ
อันนี้เปิดเลยเหรอคะ อ้าว ไม่ลุ้นเลยนะคะ
ก็จะเปิดอะ
อือหือ เปิดมาเป็นหัวหมูนะ
อาตมาไม่กินหมู
ไม่ไม่ไม่หนูจะหนูทำได้
เริ่มแกะเละ <laughs> เริ่มแกะเละแล้วตื่นเต้น
แกะไม่เป็นอีกแกะไม่เป็นอีก เอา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 วุ่นวายเอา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 มามามา
มือไม้สั่นมือไม้สั่นมือไม้สั่น
โอ้ยอย่า อย่ายุ่ง
แกล้งลูก
เจสโกะ
อ้าว
อ้าว
ไม่ชอบนี่
โอเค
เอามามามา
ใช่ เอา
ไม่ชอบเนซึโกะก็เอามา
หนูเอา
อ้าว ชอบไหม
เอาชอบ
ไหนขอโชว์หน่อย โชว์ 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 โชว์เนซึโกะ
เดี๋ยวต้องไปประกอบ
อ๋อ ต้องประกอบด้วยเหรอ
ที่บ้าน
ได้ของดี
อ๋อ เอาถ่ายลงกล่องให้ดูก็ได้ เนซึโกะเป็นไงคะ หันหลังกล่องมาหน่อย
มีตัวเดียวเหรอ
นี่นี่นะคะเนซึโกะ
รุ่นเดียวตัวเดียว
ถือว่าคุ้มไหมคะ
คุ้ม
คุ้มนะคะ
เพราะมันหาซื้อไม่ได้ แต่แป๊บนึงอันนี้ตอนแรกที่มานี่เห็นมาฮีโร่กะจะจับนะ
อ๋อ ได้ของดี
ตอนแรกกะจะจับมาฮีโร่นะ
ใช่
เซตนี้เขามีตัวเดียวเอง
คือเซตเนี้ย ถ้าไม่ได้รางวัลนี้นะ ก็ต้องเอารางวัลสูงสุดไปเลย
เขาบอกเหรอ
รางวัลระหว่างทางไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ขอเสยผมเก๋ๆก่อน
แป๊บนึงป้าหนูขอพูดหน่อย
ผมผมงอก
มาฮีโร่ตอนแรกเห็นนี่กะว่าจะเอานะ
นี่นะคะมาฮีโร่
แต่ประเด็นคือดูของรางวัลแต่ละอย่าง
ไหนคะ
อย่างเกลือเลย
ก็มีแก้วน้ำใช่ปะ
ใช่
ขวดน้ำอะไรเงี้ย
ใช่
นี่ไงเราก็เอาลาสไพรส์ไปเลยนี่
มันไม่มีหรอก
นี่แต่เขามีนี่ไง นี่พวกนี้นี่ไง มันหมดหรือว่ามันยังไม่มาเหมือนมันจะหมดไปแล้วนะ
น่าจะไม่มา แต่ไม่เป็นไรค่ะหนูเอาแค่นี้เดี๋ยว
ไรเดอร์ไรเดอร์
อ่ะแค่นี้เลยค่ะแค่นี้ก็ดีใจแล้วได้มาเป็นตัวเล็กๆ
ไรเดอร์ ไร
เก็บ
figure
เดอร์
ใส่ของ
ไรเดอร์
ไม่เป็นไรค่ะ
ไรเดอร์
ไม่
ไรเดอร์
ไม่ได้
เนี่ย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 ไรเดอร์ เนี่ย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 
อะไรคะคุณ
ไรเดอร์
แจ็คพอตแตกไปแล้วค่ะ รอบเดียว
ค่ะ
หมดโควต้าแล้วค่ะ กุแตกแล้วค่ะ
เรียบร้อย
ตอนแกะยังพังตอนเก็บแบบ <laughs> น้ำตาเช็ด ได้ของดีกลับบ้าน
เกลือไหมคะ
ค่ะ
เกลือไหมคะ
ไม่เกลือ
ไม่เกลือ แต่ว่ารางวัลเล็กไปหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่แค่นี้ก็ดีแล้วค่ะ
ตอนเช้าคีบเนซึโกะ
ตอนเฮ้ยยังพีคเลย